เป้าหมายในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายในชีวิต เชื่อเถอะว่าชีวิตก็จะเดินไปแบบไร้จุดหมาย ชีวิตของเรานะครับ เราสามารถเลือกได้ กำหนดได้ และผลจากการกระทำในวันนี้ ย่อมส่งผลถึงตัวเราในวันพรุ่งนี้ และเชื่อสิว่าวันนี้ที่เรากำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือว่าเรื่องดี ล้วนเป็นผลจากการกระทำของตัวเรา จากเมื่อวานทั้งนั้น เราย่อมได้รับผลจากที่เรากระทำไม่ว่าจะช้าหรือจะเร็ว เชื่อเถอะ วันนี้ถ้าเราโฟกัส อะไรหรือว่าเราตั้งใจที่จะทำอะไร เราก็ต้องตั้งใจในสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจเอาไว้ แม้สุดท้ายนะครับ อาจจะไม่ได้ถึงที่สุด อาจจะไม่เป็นที่สุด ไม่จำเป็นต้องสุดยอดเหนือใครๆ แต่ความตั้งใจจริงที่เราตั้งใจทำ มันจะต้องสำเร็จแน่นอนครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ มีจุดมุ่งหมายและมีเป้าหมายของชีวิตของแต่ละคน ตั้งเป้าหมายออกมา ว่าเราอยากทำอะไร ตั้งใจทำสิ่งไหน ก็อยากให้เราตั้งใจทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ ถึงมันจะดูลำบากยากเย็นสักแค่ไหน ถ้าเรามีความอดทน เราก็ต้อง ผ่านจุดนั้นไปได้ และเป้าหมายของเราเองหรือตัวคุณก็จะสำเร็จได้ ในไม่ช้า ก็เร็ว อยู่ที่ตัวคุณนะครับ ฝากไว้เท่านี้แหละครับ